練習が終わったら一緒に縁日に行かない？
แฮมแฮม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ อยู่นี้อยู่ใน Slam Dunk Mobile กับ Nozomi คุงสุดหล่อนะจ๊ะ อืม ก็ วันนี้ ผมนี่อยากจะสารภาพอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือ <laughs> The One นะผมเกลือครับ <laughs> ผมเปิดเก้าร้อยเพชร ผมได้ The One มาตัวเดียว <laughs> พอเหอะ นี่มันเกม Slam Dunk มันเกี่ยวกับ The One ตรงไหนนี่ตบแล้วยก ขอโทษครับพี่ โอเค วันนี้อยู่ในเกม Slam Dunk Mobile นะครับทุกคน ก็วันนี้อยู่ในวันที่หนึ่งเดือนที่สามหรือว่าวันที่หนึ่งมีนานะ ซึ่งผมอะ ตั้งใจเลยนะว่าวันที่หนึ่งมีนาเนี่ย ผมจะลงคลิปนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว ผมขี้เกียจลงไง <laughs> แต่ก็วันนี้นะ ผมได้กลับมาเล่นแบบจริงจังแล้ว หลังจากที่ผมได้ The One Escanor มาแล้วนะ จริงๆผม drop เกมเจ็ดบาทไปค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จะมา drop เอ่อมาเพิ่มเกมนี้แทน ซึ่งเกมนี้ก็ยังเป็นเกมหลักของ channel เราอยู่ในตอนนี้ แล้วผมว่าจะเล่นมันไปอีกยาวๆนะจ๊ะ อืม ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณหกโมงนะ ซึ่งเป็นเวลาที่ค่อนข้างเช้า แล้วผมนี่ดีดมาจากไหนก็ไม่รู้เสียงยังสดใสอย่างนี้อยู่นะอือ ก็ที่เสียงสดใสนี่ก็เออพอเหอะความลับเยอะเหลือเกิน เราไปดูกันเลยว่าวันเนี้ยผมน่ะได้กลับไปเล่นฮานากาตะโทเอรุตุ้ยมันชื่อโทโอรุทำไมมันชอบเรียกว่าโทเอรุวะ นี่สำหรับฮานากาตะเซนเตอร์สายชูตตัวนี้นะ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็เล่นแล้วมันเอาไปวันไปไว้ใต้แป้น ซึ่งผมว่าผมได้ทำการทดลองมาแล้วนะ ชูตสิบลูกไม่ลงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกเองนะ ซึ่งสามารถชูตได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ผมนี่จัดพรสวรรค์ไปแล้วถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จนเกือบสุดแล้วจริงๆนะ ตัวนี้ ผมพูดได้เลยว่าเป็นตัวเมนของผมอีกตัวหนึ่ง โอเค แล้วผมก็ได้ซื้อมิตสึอิสามแต้มมานะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือผมกำลังฝึกเล่นมันอยู่นะ ค่อนข้างเล่นยากนะสำหรับสามแต้ม เพราะว่า skill อัปเกรดผมนี่อัพไปได้แค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองทุกคนเห็นปะ แล้วเวลาที่ผมเล่นเนี่ย คือมันค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่า สามแต้มสมัยเนี่ยค่อนข้างเล่นยาก เพราะโดนคนประกบดีๆหน่อยเนี่ยชูตไม่ลงนะ แล้วยิ่งชูตเยอะแล้วไม่ลงเนี่ยโดน report บ่อยนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเวลาฝึกมันเล่นอีกสักประมาณเดือนสองเดือนแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมาโชว์ให้ทุกคนดูนะ มันจะมีเซนเตอร์อีกสองตัวที่ผมมีอยู่นะกำลังหัดเล่นอยู่ วันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณไปดูฮานากาตะในเกมที่ผมได้ save เอาไว้แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันเช้าๆอ่ะ เวลากดจับห้องมันจะไม่มีคนเนาะ คนมันจะน้อยเหลือเกินนะ ไปผมจัดให้ไปเลยสองเกมไป อ่ะ สองเกมที่เป็นรูปโปรไฟล์กล้วยเนี่ย คือตอนนั้นผมเล่นกับไอ้ลูกศิษย์ผมมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วผมแกล้งปลอมตัวเป็นบอทกันนะ เป็นแบบว่าใส่โปรไฟล์กล้วยกัน <laughs> แล้วก็ปลอมตัวว่าเราเป็นบอทแล้วไปเล่นกันนะ แต่คนอาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตัวที่เราเล่นนะไม่ค่อยบอทไม่ค่อยเล่นกันนะ ไปดูที่เกมแรกกันเลย รออะไรล่ะครับจาน ก็เข้าเกมมา ทีมผมจะมีฮานากาตะนะ แล้วก็จะมีชิโอซากิที่เป็นลูกศิษย์ของผมเองนะ เป็นตัวกันสามแต้มนะ แล้วมีลูคาว่าเป็นใครก็ไม่รู้นะ ทีมนู้นจะมีฮานากาตะเหมือนกันนะ มี skin ด้วย แล้วก็มีมากิชินิจินะ แล้วก็มีมิซึอิที่เป็นตัวสามแต้มนะ ไอ้ลูกศิษย์ผมนี่ยิ้มแล้วจังหวะเนี้ย คือแบบว่าโอ้โห มิซึอินี่คือแบบว่าไม่ได้เล่นแน่นอนนะ มา jump ball ครับ ในสองหนึ่ง go shoot นั่นมันเบเบดนี่ jump ball ได้ครับ jump ball โนหนึ่งนะ เอาว่าจะลูคาว่าเลี้ยงหลอกสองทีสามทีครับสองให้ฮานากาตะ dunk หนึ่งลูกไม่ลงครับ rebound เองอีกเก่งเกินเป้าอืมชิโอซากิพุ่งหนึ่งทีสองทีแล้วก็ชูดยังไม่ลงครับฮานากาตะยัง rebound ได้อยู่ครับยังจังนี้โยกหนึ่งทีโยกสองทีลงไปหนึ่งลูกครับขี่ม้ายิงธนูนี่คือผมอัดเอาไว้นานแล้วนะคือผมจำไม่ได้นะว่าผมเล่นชนะหรือแพ้นะ มา มากี่สองกับมิซี่มิซี่ชูดติดลบความรุนแรงจากชิโอซากิครับ rebound ฮานากาตะฝั่งตรงข้าม rebound ได้นะฮานากาตะพุ่งแต่ก็ยังไม่โดนนะส่วนกับมากิมากิชุดโดนบล็อกไปหนึ่งลูกนะ เอาวะเอาวะชิโอซากิครับหมุนตัวหนึ่งทีครับสองทีชุดก็ยังไม่ลงนะผม rebound ได้นะครับ โยกหนึ่งทีโยกสองทีขี่ม้ายิงนูไม่ลง rebound เองครับโอ้โหเดือดจัดครับจังหวะนี้ชูสามแต้มครับ ไม่ลงนะลูกเขาว่าเก็บบอลได้ <coughs> double cut dunk ไปหนึ่งทีนะสำหรับลูกเขาว่าเอาวะสี่ศูนย์แล้วนะเออทำแต้มไหนเป้าอือสวนกับมากิมากิพุ่งสวนกับมิซี่มิซี่ชุดติดรบกวนก็ยังไม่ลงนะเอ้ยชิโอซากิเก็บบอลได้สวนกับผมผมหมุนหลอกหนึ่งทีสองทีแล้วก็ dunk ก็หมุนตัวหลอกไปหนึ่งทีโคตรเท่ครับดังๆโอ้เท่เกินไปเป้าครับเท่เกินที่ใจจะรับไหวนะเออเอ้ยตัดบอลตัดบอลเฮ้ยเท่เกินเท่เกินส่งให้กับใครครับจังหวะนี้ชูดเองเลยครับจังหวะนี้ลงมาอีกหนึ่งลูกแปดศูนย์แล้วนะเออไม่ทำแต้มหน่อยเหรอเอาอ่ะรอบนี้ผมว่าผมมั่นใจว่ะเอาฮานากาตะอยากเล่นเองครับส่งจังหวะนี้ไม่ลงนะแล้วผม rebound ได้นะครับส่งกับชิโอซากิชิโอซากิพุ่งหนึ่งทีชูดเลยใครจะคิดว่าเขาชูดเลยสิบศูนย์แล้วนะเอาว่ะสิบต่อศูนย์ยังไงทุกคนนี่พวกเราเป็นทีมบอทนะครับฮัลโหลยังไงครับสวนกับมากิมากิสวนกับฮานากาตะฮานากาตะ dunk ไม่หนึ่งลูกโอ้โหแต้มแรกเข้ามาแล้วนะเอาว่ะผมน่าจะบล็อกโดนนะจะได้สิบศูนย์เลยยาวๆโยกหนึ่งทีโยกสองทีเอาชนล้มครับแย่แล้วอย่าเรามากิส่งกับมิซี่มิซี่หมุนตัวส่งกับมากิมากิพุ่งส่งกับมิซี่มิซี่ยังไงครับโอ้มันมีตัวทำแต้มอื่นฮานากาตะก็ทำแต้มไม่ได้นะเขาก็ไม่ส่งให้ฮานากาตะกันนะแล้วไกลเกินครับเรียบร้อยนะล่วงไปหนึ่งทีนะ เอาวะวะ สวนกับผมนะหมุนตัวหลอกหนึ่งทีสองที dunk ไปกับ เอาวะ โอ้ my god หมุนตัว dunk อีกหนึ่งรอบนะ สวนกับ ฮานากาตะฮานากาตะ fadeaway shoot ลงไปหนึ่งลูกใครจะคิดว่าเขาจะชูต <laughs> นั่นแหละครับคือความเท่ของฮานากาตะนะเขาสามารถชูตได้แต่เขาไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยเชื่อใจเขานะ เอ้ยเอ้ยขี่ม้ายิงนูไม่ลง rebound เองครับ สวนกับโชซากิโชซากิ ลงโล่งไปหนึ่งลูกเอ้ยยังไม่ลงเอ้ยเอาอะเอาหมุน ulti เลยละการยก step สองไปหนึ่งทีอือยก step สองไปดีครับ ยังไงอย่างวันที่สิบสี่ต่อสี่นะห่างกันถึงสิบแต้มนะวิธีชุดรบกวนรุนแรงไปหนึ่งทีสิครับไอ้หนุ่มฮานากาตะ rebound ครับสวนกับลูคาว่าลูคาว่าหมุนตัวสองทีทำทีสวนกับฮานากาตะ fadeaway shoot ใต้แป้นครับโอ้โห ท่ามันเยอะท่ามันเยอะนะท่ารอรับใต้แป้นมันเยอะ เอาว่ะสวยมาก Nozomi ชมไปหนึ่งที สวนกับมากิมากิชูดลงด้วยครับอืมนึกว่ามากิจะเตะหน้าผมซะแล้ว เขาเรียกว่าโหนบอลโหนห่วงราชันผมเพิ่งรู้ชูดไป rebound ลูกเขาว่า rebound ได้ครับหมุนตัวหนึ่งทีสองที่ double clutch ไปอีกหนึ่งรอบก็ยังคงปัด double clutch กันไม่ได้นะเออไอ้มันก็จัก เอาว่ะสวนกับฮานากาตะฮานากาตะชุดเลย ลงดิครับจังหวะนี้มันไม่คิดจะโยกสักหน่อยแหละไอ้นี่ผมไม่โดดเพราะผมรอมันโยกนะแต่คิดไม่คิดว่ามันจะชูดเลยนะ โยกสองทีชูดเลยละกันไม่ลงครับ นี่ผิดพลาดเองครับ ชูดในสถานการณ์ที่คนเยอะนะถือว่าผิดพลาดนะครับ วิธีชูดรบกวนรุนแรงแบบแน่นอนไม่ต้องคิด rebound ได้แล้วครับฮานากาตะ god rebound ครับรอบนี้ มาคือเดะลูกเขาว่าเอาไปหนึ่ง dunk นะ สุดจัดลูกเขาว่าตัวนี้ เอาวะ ชูดเลยละการก็โดนดิครับคิดว่าลูกชูดเดิมๆมันจะได้เอาชูดเลยละการก็เอ้ยไม่ได้ครับรอบนี้ผมหันหน้าผิดไปหน่อยนะ เอาว่ามิสิชูดเอาว่ะลงๆเอ้ยไม่ลง <laughs> ลูกเขาว่า rebound ครับ มิสิชูดโล่งๆไม่ลงว่ะ fadeaway shoot ไปหนึ่งรอบลงอีกแล้วครับโอ้โหเอาว่ะเท่เกินไปเป้าจาน fadeaway shoot ไปถึงสองรอบถ้าได้ติดรบกวนนิดนึงก็ไม่ค่อยลงกันนะแต่เสือกลงนะเมื่อกี้ถือว่ารูนนี่ทำงานอยู่ อุ้ยโดดเร็วไปนิดนึงครับคิดว่าเขาจะชูดนะ จังหวะนี้ยังไง ลูกเขาว่าโยกสองที สองกับโชซากิชุด โชซากิไม่ได้ครับยังไง ulti รอบที่สองครับ นี่ชูดไปเลยไม่ต้องรอเต็ปสองอะไรกันเลอะเทอะเปิดเปื้อนเพื่อนทรยศเออ เออ เอาว่ะสนุกสนานนี่ฮะปาจิงโกะชูดอีกแล้ว รอบนี้ลงไหมไม่ลงแล้วนะรอบนี้ stack มันจะแน่นเกินมันก็จะชูดไม่ลง เอ้ยเอ้ยเทเกินเทเกินไปเป้าเอ้ยเอ้ยเอาว่ะพุ่งติดอีกแล้วโดน steal อีกโอ้โหเกิน ว่ามีสี่หมุนตัวชุดรุนแรงไปหนึ่งทีสิครับ ติดลบกวนรุนแรงเอาว่ะเฮ้ย ว่าว่าเขาใช้บ้างเขาใช้บ้าง สวบไปอีกหนึ่งลูกฮานากาตะสวยแต่ว่าก็สิบ เท่าไหร่วะยี่สิบสี่ต่อสิบสองนะก็ ถือว่าเป็นเกมที่ดีตบคนได้อย่างสนุกที่พวกคุณแพ้บอทเหรอครับเนี่ยเออ บอทอย่างพวกเราเนี่ยเล่นกันดีขนาดนี้ดูฮานากาตะครับ ชูดสิบสี่แต้มนะ rebound อีกสิบเอ็ดลูกเลยนะไม่รู้ว่าทีมตรงข้ามเขา rebound ไม่เป็นหรืออะไรยังไง บล็อกอีกสองลูก ฮะ assist อีกสองเก็บบอลอีกหนึ่งถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ที่สุดยอดไปเลยสำหรับเกมนี้นะ เก่งเกินไปอะบางทีอะอือก็นี้ก็อีกสักเกมหนึ่ง เป็นเกมที่ผมปลอมตัวเป็นบอทเหมือนกันนะเกมนี้ <coughs> ผมเล่นเป็นฮานากาตะนะส่วนลูกศิษย์ผมเล่นเป็นเอ่อคิโยตะส่วนอีกคนหนึ่งทีมผมก็จะเป็นมิซึอิ ส่วนทีมตรงข้ามเซนเตอร์ก็จะเป็นเอ่ออาคางินะมิซึอิสามแต้มแล้วก็ ฮาคิโยตะเหมือนกันนะโอเค ดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ฮานากาตะก็ชูดได้บอกแล้วไม่ใช่ว่าใต้แป้นอย่างเดียวนะอือ มา จับบอล เอาว่ะนี่สู้เขาไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าค่า jump ball เขาค่อนข้างสูงนะ ฮาคิโยตะ rebound ได้ครับ เอ้ยไม่เป็นลูกศิษย์ผมเลยอะถ้าเป็นลูกศิษย์ผมนี่มันจะมันจะต้องเร็วกว่านี้อะมันช้านะอันเนี้ย คิโยตะมันมีวิธีการพุ่งออกนอกเส้นที่เร็วกว่านี้คือ skill กดพุ่งนะมันจะสามารถพุ่งออกนอกเส้นได้แล้วเข้ามาในเกมอย่างรวดเร็ว โดนเปิดไปแล้วครับสองต่อสองนะ ลูกศิษย์คนนี้ผมต้องกลับไปสั่งสอนมันสักหน่อยละไม่เคยดูอาจารย์เล่นหรือไง เดี๋ยวอาจารย์จะเล่นให้ดูสักคลิปหนึ่งอะวะวะเขายังเลือกทางไม่ได้ว่าจะหมุนตัวไปทางไหนดี เอาไปหนึ่งลูกโล่งๆยังไม่ลงนะ คิโยตะ rebound ได้อีกแล้วถามจริง dunk เลยละกัน ว่าวะ อุ้ยขี่ม้ายิงนุเรียบร้อยหนึ่งลูกครับ เคเกิน อานากาตะทำแต้มไปอีกหนึ่งลูก ส่งกับมิซี่มิซี่หมุนตัวถอยหลัง step back เท่มากมั้ง step back เนี่ยเออ step back นี่เท่มากมั้งเอาโยนอย่างงี้ไอ้ลูกศิษย์ลูกต่อยให้กูบอ <laughs> สักบาทสุบอ <laughs> ชูดกันไม่ลงดิครับอย่างนี้จะคิดว่าจะมา layup สามัญชนนะครับ ว่าชูดได้เป้าชูดได้เป้า ส่วนกับคิโยตะ layup ไม่ลงนะอานากาตะ rebound ได้ เอาว่าว่ายังไงครับส่วนกับคิโยตะ layup ไปอีกหนึ่งลูกก็ยังไม่ลงนะ อุ้ยลูกศิษย์ใช้ไม่ได้เลยไม่กด double clutch นะลูกอุ้ยกดไม่ถูกกันเด้ ตอนนั้นสมัยนั้นก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะน่าจะประมาณสามสี่สามถึงสี่อาทิตย์ที่แล้วนะ ก็นานอยู่ เอาวะ มิซี่หมุนตัวชุด ลงไปหนึ่งลูกเอาเจ็ดต่อห้านะคะแนนนี่ค่อนข้างนำแล้วนะ หมุนตัวชุดเหมือนกันครับแต่ว่ารบกวน ไม่ลงแต่เขา rebound ได้นะสวยครับเฮ้ยติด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 โอ้คิวเต๋าเก็บบอลได้ dunk เลยเอ้ยก็โดนตบดิครับเทเกินไปอะเป้าจะ dunk ต่อหน้าพี่อะไม่ได้ไอ้น้อง dunk เลยละกันแล้วก็ล่วงไปหนึ่งลูก <coughs> มิซี่หมุนตัวชูตติดรบกวน ไม่ลงนะ แล้วก็ rebound ไม่โดนเองด้วย เอาวะ มิซี่หมุนตัวชูต สวนกับอ่าอาคังิอาคังิหลอกหลอกหนึ่งทีแล้วก็ชูตลงมั้งโอ้โหเอ้ยมีคนสอนอยู่ลูกศิษย์ผมเองครับ อุ้ยโดนบล็อกไปอีกหนึ่งลูกแย่แล้ว เอาวะวะ เอาไกลเกินอีกสวยงามอารามแท้แหลตาหลึง ชูดเลยละการหนึ่งลูก <laughs> สามแต้มเขาชอบชูดกันมากๆเลยนะแต่ชูดได้ก็ดีนะชูดไม่ลงก็ก็แทกไปที่แป้นหนึ่งทีเงี้ยเออ มาว่ะเขาตามมาแล้ว มิซี่ตัวกับคิโยตะคิโยตะทำไงครับไม่มีใครเชื่อเลยครับถามจริง <laughs> ลูกศิษย์มึงจะเล่นท่าเดียวกับอาจารย์มันยากไอ้น้องไอ้น้องเอ้ย ยากเกิน <laughs> ว่ากลับเขากลับมาแล้วอุ้ยเขาชูดติดรบกวนแต่ยังชูดลงเขาเก่งเกิน พนากตาอยากทำแต้มบ้างชูดเลยละกันเอาไปหนึ่งลูก <laughs> โอ้ยชูดติดรบกวนก็ลงบอกแล้วเก่งอ่ะ เออคิโยตะคิโยตะดังโอ้โหไม่ไหวจริงๆคิโยตะคนนี้ เจอคนเล่นเป็นหน่อยดีดังเร็วมากๆนะคิโยตะเนี่ย เออลูกศิษย์ของผมอย่านิ่งอย่านิ่ง โล่งๆไปหนึ่งลูกเอาไปอีกสามแต้ม <laughs> ฮานากาตะแม่งแทบแม่งทำอะไรเลยรอบนี้ ส่วนคิโยตะคิโยตะดังโอ้เรียบร้อยครับเหมือนเขาเริ่มรู้แล้วนะว่าผมบล็อกคิโยตะไม่โดนนะ คิโยตะเป็นตัวที่ค่อนข้างบล็อกยากนะถ้า step ไม่ค่อยเป๊ะนะชูดเลยละกันโอ้โหลงด้วย <laughs> เขาเรียกว่าลูกชูดอะไรรูปแบบแบบท่านอาจารย์อาโอมิเนะ เอาว่ะส่วนกับบิซี่บิซี่ชูดเลยละกัน ไม่แม่นแต่ก็ยังอยากจะโชว์ไงเออสวนกับคิโยตะไปหนึ่งที คิโยตะพุ่งเฟเวถอยหลัง เอาไปอีกไม่ลงโอ้โหกำลังจะบอกเอาไปอีกหนึ่งแต้มโอ้โห ชูดโล่งๆไปอีกหนึ่งทีเอาไปเลยละการสามแต้มเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาตามมาแล้ว อีกหนึ่งนาทีนะโยกหนึ่งทีติดอีกเล่นฮานากาตะแล้วโอ้ยโดนอีก กดอันตีเลยละการเต็บสองไปหนึ่งทีสวบไปหนึ่งลูกสเต็ปสองนี่สวบไปหนึ่งลูก ปากกานี้ไหมนี่อย่างนี้มิซี่หมุนตัวสวนกับคิวตะคิวตะดัง ดึงกางเกงได้แล้วเมื่อกี้ผมนี่ดึงกางเกงมาหลุดออกมาแล้ว แต่ก็ยังมายังไม่วอดวายที่จะดังไม่ลง ส่วนกับผมอย่างนี้ผมก็หมุนตัวสองทีสามทีเฟเวเอ้ยไม่ใช่ขี่แมวยิงนู rebound เองครับยังไงครับ <laughs> มิซี่มึงล้มทำไมวะ ชูดไปก็ยังไม่ลงโอ้โห rebound ครับแบกครับแบกครับรอบนี้ผมแบก โอ้ชูด เอาว่ากดตีชูดเรียบร้อยโอ้โหเท่เกิน เท่เกินไปเป้าจัน สองกับมิซี่มิซี่หมุนตัวยังไงครับเขาน่าจะถ่วงเวลาแล้วนะจะถ่วงเวลาทำไมในเมื่อมันก็แพ้กันอยู่แล้วอะเออ ยิ่งถ่วงอ่ะผมแนะนำเลยนะถ้าเจอมิซี่อ่ะกด ulti แล้วแต้มเราตามอ่ะยิ่งถ่วงยิ่งแพ้นะครับผมพูดเลยบล็อกหน้าแหกอีกหนึ่งทีสิครับจานหมุนตัวชูดเลยละการเอาไว้อีกเฮ้ยไม่ลงโอ้โหแย่แล้ว เอาตัดบอลอีกทีม point guard บอลนี้เออยังไงครับหรือว่าหมุนตัวชูดไปอีกทีนึงโอ้โหฮานากาตะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแบบ cool ๆอันนี้ผมพูดสำหรับ trick สำหรับทีมตรงข้ามที่เป็นมิซิอินะถ้าทีมตรงข้ามกด ulti แล้วแต้มเราตามอยู่อย่างเงี้ยผมพูดเลยชูดไปเลยครับ เราให้สามแต้มชูดไปเลย มันมีโอกาสที่สามแต้มจะชูดลงนะเราต้องเชื่อใจว่า เราต้องเชื่อใจว่าเซนเตอร์เราจะ rebound ได้นะเราต้องให้สามแต้มทำแต้มเลยนะ เพราะยิ่งเราถ่วงเวลาเนี่ยเราจะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์แพ้ที่สูงมากนะว่าเราจะตามไม่ทัน แต่ถ้าอยากตามไม่ทันน่ะเราก็ต้องให้สามแต้มเป็นคนชี้ชะตาชีวิตเรานะ นี่มันศึกของสามแต้มบนี่ เรียบร้อยครับ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบสองนะจบสกอร์ไปอย่างสวยงามนะ ก็เป็นไงฮานากาตะโอ้โหสามารถชูดได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ว่าจะใต้แป้นอย่างเดียว ใต้แป้นก็ได้ชูดก็ได้โอ้โหแต้มเยอะใช้ได้ เอ็ม วี พี อีกเกมหนึ่งไป ก็เดี๋ยวผมแถมให้อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะสำหรับเกมเอ่อ เกมอะไรดีวะเนี่ย เกมนี้ละกัน ไป ผมแถมให้อีกเกมหนึ่งจะได้ดูให้รู้ว่าลูกศิษย์อ่ะอุ๊ย อ๋อทีมนี้ผมไม่มีเซนเตอร์นะทีมผมอะทีมผมจะเป็นคิโยตะนะแล้วก็มี point guard เป็นฟูจิมะสามแต้มเป็นเอ่อจินทีมเขามีสกุลงิใต้แป้นนะแล้วก็มีมิสี่สามแต้ม point guard มิยางิ โอเคมาดูกัน ทีมผมไม่มีใต้แป้นแล้วผมอัดคลิปมาทำไมวะเนี่ย ชนะป่ะนี่หรือว่าแพ้วะอันนี้จำไม่ได้วะ แล้ว jump ball ครับซึ่งแน่นอนสกุลงิถ้ามึง jump ball ไม่ได้นะมึงกากมาก ซึ่งก็แน่นอนครับว่า jump ball ได้แน่นอนอยู่แล้ว สวยกับสกุลงิสวยกับมิยงิสวยกับสกุลงิ สกุลงิยังไงนั่นแหละสวยกับมิซี่มิซี่ สวยกับสกุลงิสกุลงิเท่มากมั้งคิดว่าไม่มีใต้แป้นแล้วจะชูดได้ง่ายๆว่าอย่างนั้น ใช่ครับเขาชูดได้ง่ายๆเลย <laughs> ยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ส่งให้กับมีลูกศิษย์ของผมที่เป็นมิลิมเฟเวชูไปหนึ่งลูก ไม้ลง <laughs> มัน rebound ไม่ได้อะมันจะสู้ยังไงวะ เราอัดคลิปนี้มาทำไมวะเนี่ยแพ้บนนี่ สี่ศูนย์ไปศูนย์สี่ไป ศูนย์สี่ไป จินส่งให้กับ เอ่อส่งเอาไปส่งมาอย่าเลยกูพูดไม่ทันฮัลโหล โอเคลงไปแล้วหนึ่งลูกนะ กูจะไปชนะยังไงวะเนี่ย ยังไงครับเนี่ย สกุลงิ โอ้เท่มากมั้ง ก็เขาคิดว่าผมไม่มีใต้แป้นแล้วเขาเท่มากผมผมได้เซนเตอร์เก่านะผมจะบอกให้ นี่ไงก็ rebound อัดหน้าไปหนึ่งลูกดิครับสวนกับจินจินชูด ไม่ลง มีอย่าชูดไม่ลงกันบ่อยเดี๋ยวไอ้ กู rebound ไม่ได้ โอ้ไม่ไหวจริงครับยังยังมีโอกาสยังไม่ได้โอ้แพ้เมียงี้ โอ้วะ เอ้ยเอาว่าเกี้ยวตา rebound มาดิครับจินจินมึงก็ช้าเกิน ชูดพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ ยังไม่ลงเอ้ยยังเอา <laughs> ปล่อยกาดจับได้เฉย สวยกับจิน จินชูดไม่ลงโอ้ฮะเคียวตา rebound layup ไม่ลงโอ้โห โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้เคียวตะต่อไปกระจอกอย่างงี้ fadeaway step back ยังไง เอาไปหนึ่งลูก แพ้วะดิ โอ้ my god ผมรู้สึกว่าผมเริ่มพูดเยอะแล้วเนี่ยทำคลิปยาวมากเลยเนี่ยกี่นาทีไปแล้วเนี่ยโอ้ฟูจิมะ rebound ได้ชูดเลยละกัน ไม่ลงอีก ก็จะไปสู้ยังไงวะ ผมอัดคลิปนี้มาทำไมดีกว่าพูดอย่างนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยซากุระงิต้องมีสักวันบ้างแหละที่ผม layup ลง เอาวะสวนกับมิยังงิเอ้ยมิยังงิอะไรล่ะโอ้ยพุ่งหนึ่งทีชุด ไม่ลงโอ้ยซากุระงิ rebound สนุกเลยบ้าล่ะ บิซี่ step back สองแต้ม โลหอยสองต่อสิบเอ็ด น่าจะแพ้แล้วผมจะอัดมาทำไมวะเนี่ย แปลว่ามันต้องมีอะไรสนุกสนุกบ้างแหละ สามแต้มไปหนึ่งลูกห้าต่อสิบเอ็ดแล้วว่ะมาแล้ว ผม comeback แล้วว่ะเฮ้ย บิซี่มาชูดเลย โอ้ ถามจริง เอาดิเจอ steal ไงคือแบบอ่อนให้ใช่ป่ะเอาเฮียโดนอีกแล้ว ชูดเลยละการโล่งๆโอ้โหผมนี่ยืนนิ่งเลย ทำอะไรไม่ได้อะแล้ว small forward ตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยจะไปยืนใต้แป้นมันทะลึ่งเกินอะ เอาชูดโล่งๆเลยละการลงด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยแปดต่อสิบสี่แล้ว ว้าววะอุ้ยอุ้ยเท่เกินโอ้โห กวนตีนเก่งผมนี่อย่างชอบเลยว่ะ ชูดเลยละการโล่งๆแต่ก็เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะดูถูกเกิน เอ้ยผมก็ชูดได้นะครับแต่ลงมาอีกเรื่องหนึ่งนี่ไงเอาไปดีจีนชูด นิ่มๆสิบเอ็ดต่อสิบสี่ไปอ้าวสิบหกก็เหรอ สิบเอ็ดต่อสิบหกไป เอาเฮ้ยสกุลละงีอ่อนให้บนี่ วิซี่ชุดไม่ไม่ไม่โล่งไอ้น้อง มียังงี้ไม่มีสกุลละงีก็ rebound แข่งกับพี่ได้นะเออ โอ้ถามจริงจาน เอาว่ะยังคงอยากชูดอยู่ เอ้ยซากุระงิมึงเน็ตปิงหรืออะไร เอาไปหนึ่ง dunk ไอ้น้องเพิ่งได้ทำแต้มไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เป็นเป็น small forward ที่แม่งรู้สึกเหี้ยที่สุดเลย ทำไมกูต้องทำไมกูต้องมายืนใต้แป้นเอ้ยดีกด ulti มันจะเท่เกินไปเปล่า dunk เลยละกันนี่ไงไม่ทงไม่ถ่วงแรงสิ้น dunk เลยฮะถ่วงเวลาทำไมเลอะเทอะแต้มเราตามอยู่นะ ยิ่งแต้มเราตามเนี่ยเรายิ่งควรทำแต้มนะอย่าไปกลัว ใครทำแต้มได้ทำไปเลยนะ อืมเฟเวชูดนี่ให้กูได้โชว์บ้างจังหวะนี้ ให้คิโยตะได้เฉิดฉายบ้างในช่วงครึ่งหลัง ส่วนก็มียังไงส่วนก็ วิซี่ชูด เอาอีกหนึ่ง เราได้ทีละสองเขาได้ทีละสามนะเขาได้เปรียบมากๆเลยนะ จินชูดอีกหนึ่งทุกโอเคยี่ต่อยี่สิบสองนะตามมาแล้ว ไงบอกแล้วมันต้องตามมันไม่ตามมันไม่ได้เฮ้ยโอ้โห my god โอ้ my god สู้ทุกคนถ้าเราชนะได้เนี่ยเราจะเก่งมากนะทุกคนนะ ไม่ลง อันติ อีกลูกนึงนี่สะสมและดองมานาน เกิดเป็นพลังแห่งอันติเมต อะไรมีมีคนหงุดหงิดก็คือจินชิโนโซระโซโนฮาระ หมุนตัวสวนกับซากุระงิดังอือเอาว่ะ ไงครับเนี่ยจินก่อนอันติ ชูดเลยละการหยุดเวลาชูดไปหนึ่งดี หยดมิตาโซ เอาว่ะ มิซี่สวนกับซากุระงิสวนกับ number one number one หมุนสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวล่วงไปดิครับจังหวะนี้ ยังไงครับสวนกับจิน สวบอ้าววิสุดท้ายเกมพลิกมาดิโอ้โหเกมพลิกครับทุกคนยังไงโอ้ my god กดหัวใจไปหนึ่งที ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้สา อะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god โอเคก็มาอยู่กับสิ่งสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้นะครับก็ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งเอ่อเดือนเดือนสามก็จะมีบัตรผ่านอัปเกรดมาใหม่นะ เป็นบัตรผ่านเอ่อของซีซั่นที่สี่แล้วนะ ผมก็ได้ปลดล็อกไปนิดหน่อยแล้วนะเพราะว่าผมมีเอ่อแต้มของอันเก่าอยู่นะ เป็นแต้มที่ไว้สะสมได้นะก็จะใครปลดล็อกได้ก็ปลดล็อกนะผมเติมปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบคูปองนะ เรียกของที่เลเวลห้าสิบเป็นของค่อนข้างดีสำหรับสายฟรีนะ ก็สามารถได้สนามฟรีมาเลยหนึ่งอันนะ จะเป็นแบบว่าภาพสนามฟรี ส่วนเลเวลสามสิบนี่เราก็จะได้ของมาอีกหนึ่งอันนะ อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันเลือกได้ทั้งหมดเลย หรือว่าเลือกได้แค่อย่างละชิ้นนะ เป็นข้อมูลของคิโยตะ ฮานากาตะ แล้วก็มิซี่นะ ตัวใดตัวหนึ่งไม่แน่ใจ คือแล้วผมเพิ่งซื้อมิซี่มาของนี้รู้สึกเสียดายมากๆเลยนะ <laughs> มิซี่กูโอ้โหเพิ่งซื้อมารวยเกิน เอาละครับทุกคนก็หมดแล้วกันคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันวันนี้พีซเหนื่อยละกัน ขอไปนอนพักสักประมาณสิบวินาทีแล้วก็ลุยกันต่อ เจอกันใหม่ครับ ไม่รู้จะลงคลิปวันไหนนี่ผมว่าผมว่าจะปล่อยไว้ประมาณสัก สามสี่ วันแล้วกันถ้าผมขยันเกินนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ